ไม่รักไม่รู้ก็แค่คนคนหนึ่งอยากขอบคุณเธอวันนี้ทำให้ซึ้งเข้ามาเพิ่มเติมชีวิตคนคน
มาครับเราเจอเอ้าเจอกับใครวะเจอกับไบร์ทใช่ไหม เจอไบร์ทมาที่ ไอ้ปัปเป้ฟิตว่ะ ไอ้ลุงดุมเดียว เอาคุณลิดแล้วกันแทนเบคแฮม ดีดอะไรแน่นอนดีดลูกแก้ว เรามันสายดีอยู่แล้วน้องใจป่ะ ให้เธออาชาลีโอให้เธอเวโก้ให้จริงไปใจ แต่ผมมา หล่อไปเปล่าเฮ้ย มีแต่คนพิมพ์แบบเนี้ยเอ้ยถ้าใครพิมพ์แบบนี้เดี๋ยว จะบล็อกเมนแล้วนะแบบมันก็เกินไปอ่ะพี่แบบพี่ว่าพี่ก็แบบหล่อพอประมาณ มีแต่คนชอบบอกว่ามันแบบมันเกินไปอ่ะมันหล่อเกินไปเข้าใจไหม พี่ไม่หล่ออะไรขนาดนั้นเข้าใจไหม ฝากไว้ให้คิดนะ ไปลุย ลุงลุม ยังไม่ได้ครับ ไปครับเบคเอ้ยไม่ได้เบคฮาแลนด์โอ้โหออฟไซด์เลยครับ เล่นด้วยครับไม่ให้ครับ เดวี่ เมสซี่ แทงมาโอ้ยังไปได้ไหมครับโอ้ยหยอดมาติดโอ้โหเรียบร้อย 1-0ไอ้คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ นึกชื่อไม่ออกเมื่อกี้นี้ ลุงลุมไม่ได้แค่อามยิงครับมันดูลุงลุม มาโอ้โหเอา จ่ายให้ง่ายๆเลยครับ เอาแทงครับลูกนี้ยังไงโอ้โหเดียวมันนี้นี่ยังอ่านดัก โอ้โหจ่ายมาเอายังได้ครับเวลา ซ้ายไป โดนนำก่อนครับ ต้องหาประตูตีตื้นให้ได้ครับไปครับกาก้า เอาเล่นโอ้โหวิ่งไปเข้า ลุงเก็บได้ครับย้อนหลังมาโอเคยังติดอยู่ยังได้เตะมุมครับเอ้ยไม่ใช่เตะมุมทุบๆอะไรวะเนี่ยหลอน หลอนหรือเปล่าครับ เอาโอ้โหกาก้าบอกขอบใจครับเอากาก้าบอกไม่เอาครับให้คืนไปเอาแทงหลุดครับกาก้ายิงลูกนี้เรียบร้อย1-1 ริคาโดกาก้าครับเทพบุตรสุดหล่อ เอายังไงครับเนี่ยเอาโอ้โหแทงหลุดโอ้โหเรียบ นึกว่าจะเรียบซะแล้วตัดผมอ่ะแน่นอนจันเตอร์ ตัดผมล้างสิ่งไม่ดีออก ครับเดวี่ เอาแทงครับลูกนี้โอ้โหมีพื้นที่ เอายังไงยังตบกันมาได้ยิงลูกนี้โอ้โหยังติดครับเอายังได้เตะมุมนะครับ จะคอร์สโค้งๆเข้าไปครับ ซีวีจี หาแลนโคเอาโอ้โหเข้าไหมโอ้โหเซฟ แม่นึกว่าเข้าประตูไปแล้วนะ เซฟได้ยังไงวะพีเตอร์เช็ค อีกที ไม่ได้ เฟอร์วิส เจราร์ด อีกทีโอ้โหติดเอาฮาแลนด์ไม่ทันละ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยตัวนี้โค้ดโอ้โหซาลาฮิมิสิตโอ้โหดีติดบล็อก เป็นครับขอโค้งมาโอเคฮาแลนด์โป่งเกียร์ไปก่อน เดอริกโอ้โหยอดยังไงลูกนี้โอ้โหเกือบโดน แหม เหลือร้ายเหลือร้ายเหลือกินนะลูกนี้ ถ้าเข้านี่สวยเลยครับ เอาชนยังไงอยู่ไหม โอ้โหเบียดเอาเบียดไม่อยู่โอ้โหโดนยิงยัดหน้าสลบไหมครับไม่สลบนะประตู หรือว่าจะสลบไปซะก่อนแล้วเมื่อกี้นี้เห็นหงายท้องไป ครับหาประตูขึ้นนำไม่ได้ตีเสมอไปแล้ว เมื่อกี้ก็เกือบโดนนำนะ โอ้จ่ายช้าอ่ะ เอาสวยครับวีล่า ลุงลูมิเนเก้มาที่ฮาแลนด์ดีดไปครับ กาก้าดีดคือหลังแทงให้ลุงลุมแล้วซัดซ้าย คนคานออกลูกนี้ ไม่เข้าได้ยังไงครับ โอ้โหดีดไม้ฮาแลนด์แทงมาลุงลุมซัดซ้ายครับลูกนี้เกือบเป็นประตูครับเกือบเสียบสามเหลี่ยม เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ เอาโอ้โห โดนตัดได้เอายังไงครับตอเลส หาอะไรจะตัวภาพอาจจะมีกระตุกนิดนึงครับเครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อนโทษทีครับ ทางขวา กาก้าไวกว่าไหมโอ้โหสวยกาก้าไวกว่า ตบขึ้นหลังมายังติดอยู่ครับ แทงมาโอ้โหสวยครับไปแค่มาเออวนให้ลุงลุมครับเอาไม่ใช่ลุงลุมนี่หว่าลุงลุมมาให้ลุงลุมเป็นคนให้นะครับ เสื้อสวยครับขอบคุณครับจะโหดไปไหนครับเฮ้ยโหดอะไรอ่ะเพิ่งตกรอบมาแผนไหนที่มันมี LWF กับ RWF LWF RWF มันก็มีหลายแผนอะ433 424ส่วนมากจะเป็น433นะที่มี RW ไปลุย หาแล้ว ให้มาโหติดครับ เอายังไงครับ โอ้โหสวยครับกาก้า มาที่เจราดเอาไม่มีใครเข้าเจราดจับแล้วซัดโอ้โหเบาไปครับ ออกสวยครับกุลิต อ๋อกุลิตไม่เติมเอาลุงลุมไปพาไป มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์จับแล้วพี่ก็โหย ฟาวหน้ากรอบครับจังหวะนี้ ว่ายังไงครับพี่ล้นจุดโทษหรือเปล่ายังนะ เออร์วินจ่อลูกนี้วาดเส้นโอ้โหชนคาน นึกว่าจะสามเหลี่ยมซะแล้ว มาดีนี่ ให้ที่เจราร์ด มาที่ฮาแลนด์ ลุงดูไม่เนี่ยแกแทงให้ฮาแลนด์โอ้โหเอายังได้อยู่ซัดลูกนี้โอ้โหยังไม่เข้าครับ ยังบุกต่อครับ โขกไปโอ้โหยังไม่ได้ ยิงยัดไปโอ้โหติดกันเอง ต่อเลยจะโตแล้วเอายังไงโอ้โหเอากุลิตเสียบอลนะให้เมสซี่เมสซี่จะโต้ครับแทงมาให้ตอเลสมีความเร็วแล้วเสียไปครับมันนี่เอาจังได้เหรอเอ็มบัปเป้เก็บได้ เมสซี่โอ้โหเมสซี่โดนตัดแล้วเอายังเก็บได้อยู่ครับเวียร่า เบคแฮม โอ้แทงมาพื้นที่เอ็มบัปเป้มีความเร็วแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหหนำไปแล้ว2-1 ไบร์ทน้องไบร์ทนะครับนำไปแล้วครับโอ้โหแทงมาเอ็มบัปเป้มีความเร็วครับโอ้โหวิ่งฉีกหนีแนวรับมา แล้วก็จิ้มไปครับ เสียบเสาไปเลยครับ2-1ครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้ครับวิ่งเลี้ยงลายสวยมากลูกนี้ แล้วก็ต้องชมคนจ่ายด้วยนะครับ กาก้า หยอดไปเอาลูกโอ้โหทีเดียวลูกเคลียร์ไม่ได้วะ เอาสวยครับเวล่าตัดได้แล้วหาแลนไปพื้นที่เอาโอ้โหกาก้าหลุดไปแล้วซันลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟของปีเตอร์เช็ค มีจังหวะแก้เกมกันนิดนึงนะครับ เอ็มบัปเป้ลงมาเลยครับแรชฟอร์ด โยนครับ ใส่เต็มสูบแล้วครับจังหวะนี้ บอลมีทางลัดครับมีแต่ทางลุย จังหวะนี้ครับคอร์สเข้ามาครับ เวลาโอ้โหไม่ได้ครับเอ้ายังไงเอ็มบัปเป้โอ้โหใครเรียกว่าเอ็มบัปเป้ไวกว่า วนวนวนครับให้แล้วไปครับ กุลิตครับ กุลิตเอากุลิตโดนตัดได้สวยครับโดนโตแล้ว โอ้โหฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้โหเกือบครับตัวอันตรายนะฮาแลนด์ อยู่เอาโดนครับมีพื้นที่โอ้โหแทงไปยังติดเวลา จิ้มมาครับยังติดเอายังไงครับเอาโอ้โหจ่ายโอ้โหได้ฟาว นึกว่าจะเสียบอลให้แล้ว เมื่อกี้นี้ มานูเอลไนเออร์ หยอดมาครับเออร์วิน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
กุลิตครับ ปาเป้ ให้แล้วไป ปาเป้มีความเร็วแล้วหยอดโอ้โหติดยังไงโอ้โหปาเป้หาบอลไม่เจอครับ เอาแทงมาลูกนี้โอ้โหโดนโต้ครับอินซากิ โหเนมาโอ้โหแทงมาให้ฮาแลนด์ลูกนี้หลุดมาแล้วจอเรียบร้อย3-1โอ้ยไบครับ แซงหนีห่างไปแล้วโอ้โหฮาแลนด์มีความเร็วแทงมาลูกนี้ ยิงเข้าไปครับ โดนนำห่างไปแล้ว3-1โดนครับไปครับ เอ็มบัปเป้พลิกแล้วแทงลูกนี้เจราจับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหมาครับ3-2เหมือนกัน เอ็มบัปเป้ครับโอ้โหไขว้จ่ายแล้ว เจอลาด first touch แล้วซัดไปครับจ่อๆครับไม่เหลือนะครับ ตีตื้อมาครับ 3-2 จะทันไหมครับอีก10 นาทีสุดท้ายครับ ถ้าไม่จบ 3-3 ก็น่าจะเป็น 4-2 ทีเดียวเลยครับ ให้สั้นๆก่อนครับหาจังหวะโอ้โห จังหวะไม่ดีแล้ว ให้มาโอ้โหติดแล้วเวล่าเอาจังหวะนี้จะได้โต้ครับโอ้โหรีบเร่งไปหน่อยครับ ฟูนเนี่ยมา โอ้ยให้พื้นที่มาโอ้โหดีนะครับออฟไซด์ โอ้โหดีนะฮาแลนด์ออฟไซด์ติดเดียวครับ5 นาทีสุดท้ายจะตีเสมอได้ไหมครับหรือว่าจะโดนนำห่างไป4-2ครับ นาทีบาปจะมาไหมครับ แรชฟอร์ดโอ้โหไม่ได้แล้ว จะไม่ไปถึงไหนเลยโดนตัดแล้ว เฮ้ยฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์มีความเร็วแล้วโอ้โหเกือบโดน โอ้โหเกือบโดนหนีห่างเป็น 4-2 ครับฮาแลนด์ เบคแฮม ถอนโค้งๆอ่ะโอ้โหมีเวลาโอ้โหแวะ โทนี่โค้ดเอาจับยาวเอาจะโต้ครับโอ้โห 2-2 ครับจังหวะนี้ โยครับพาไปก่อนครับ 2-2 ครับ หลุดไปครับเอ็มบัปเป้วิ่งฉีกหนีไปครับ โยครับหยอดโอ้โหติดเอาแล้ว โอ้โหออฟไซด์ครับ โอ้โหจ่ายติด จะให้ตัวไกลนะแต่ไปฉลับนะบอลก็เลยออฟไซด์นะไปฉลับเอ็มบัปเป้นะครับ เอ้าโหแรชฟอร์ดเกือบตัดได้ครับ ใส่เพจครับจะหมดเวลาแล้ว โอ้โหแล้วจบเกมครับแพ้ไปนะครับ3-2นะครับ แพ้ให้กับน้องไบร์ทไปนะครับ โอกาสจบสกอร์โอ้โหโอกาสจบสกอร์เรามีมากกว่าแต่ ยิงได้แค่2ลูกนะครับน้องไบร์ทคมกว่านะยิง6ลูกเข้า3ลูกนะคมกว่าเรานะครับก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ